สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชาการแปรรูปอาหาร ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับกระบวนการแปรรูปอาหารค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับ ดอกเตอร์ลลิตา สิริวัฒนานนท์ อาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับกรรมวิธีการแปรรูปโดยใช้เอนไซม์ในอาหารค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในการถนอมอาหารหรือการแปรรูปอาหาร ตัวการตัวหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยก็คือเรื่องของเอนไซม์ที่เป็นทั้งตัวเร่งทำให้อาหารเกิดความเสียหายได้นะคะ อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายหรือเล่าให้ฟังสักนิดนะคะว่าเจ้าเอนไซม์เนี่ยมันคืออะไร แล้วจริงๆแล้วตัวเอนไซม์เนี่ยมีโทษหรือว่ามีประโยชน์อะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็จริงๆเอนไซม์ซึ่งบางคนอาจจะเรียกว่าเอนไซม์หรือเอนไซม์คือคือแล้วแต่เนาะตัวเดียวกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตัวเดียวกันใช่ไหมคะ
จริงๆตัวเอนไซม์นี่คือเป็นกลุ่มของโปรตีนนะคะ
อือฮึ
ที่ จริงๆมีอยู่ในร่างกายของคนเราอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เวลาที่คนเราสุขภาพแข็งแรงหรือทานอาหาร
ค่ะ
ได้เป็นปกติตัวเนี้ยการทำงานของเอนไซม์ก็จะเป็นปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าในกรณีที่ บางทีเราเหนื่อยหรือทำงานมากหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ การทำงานของร่างกายก็เริ่มไม่ค่อยสมดุลใช่ไหมคะพอเริ่มไม่ค่อยสมดุลเสร็จเนี่ยก็จะมีคนบอกว่า ให้ทานเอนไซม์เข้าไปเพื่อที่จะช่วยให้ร่างกาย
อืม
มีความสมดุลขึ้นหรือว่าช่วยให้เรามีพละกำลังมากขึ้นเราก็จะเคยได้ยินคำพูดเราเหล่านี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆอ่ะตัวเอนไซม์ตัวนี้นะคะก็คือมันมีอยู่ในสิ่งมีชีวิตอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเราสามารถพบได้ทั้งในพืชในสัตว์หรือในจุลินทรีย์นะคะ
ค่ะ
แล้วตัวเอนไซม์ตัวนี้จริงๆอ่ะเป็นตัวหน้าที่ของมันนะคะก็คือมันทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา เราอาจจะเคยได้ยินคำคำหนึ่งนะคะที่ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า เมตาบอลิซึม การที่ ร่างกายของเราเนี่ย มีการทำงานมีกระบวนการในการย่อยอาหารที่เราทานเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็เกิดเป็นพลังงานแล้วร่างกายก็สามารถดูดซึมไปใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้ากระบวนการตัวนี้สมบูรณ์เนี่ยก็จะทำให้เรามีกำลังในการทำกิจกรรมต่างๆแต่เมื่อไหร่ที่ไม่สมบูรณ์หรือมีความผิดปกติในร่างกาย
ค่ะ
การทำงานของกระบวนการเมตาบอลิซึมก็จะเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
ในกรณีที่เราทานอาหารไม่เพียงพอพักผ่อนไม่เพียงพอ เอนไซม์ไม่สามารถย่อยได้หรือ
อือฮึ
ทำรับประทานอาหารบางประเภทมากเกินไปอย่างเช่นบางคนอาจจะทานแป้ง ขนมปังหรือหรือทานข้าวเยอะมากเราก็จะรู้สึกว่าอืดท้อง
ค่ะ ค่ะ
หรือรู้สึกว่า เราหลายๆคนจะบอกว่าอาหารไม่ย่อยใช่ไหมคะ
เราไม่ย่อย ใช่
คือจริงๆตัวเนี้ยก็อาจจะเป็น หนึ่งในในการทำงานที่ผิดปกติของเอนไซม์ก็คือเอนไซม์มีอยู่ในระดับหนึ่งแต่อาหารที่ทานเข้าไปมากเกิน
ไม่สามารถย่อยได้
ก็ไม่สามารถย่อยได้ทันนะคะซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้ร่างกายผิดปกติหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงไปหรืออาจจะไม่สบายนะคะซึ่งในภาวะปกติของคนเราเนี่ยเอนไซม์จะทำงานเป็นปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ก็มีในหลายๆกรณีที่พอเราพักผ่อนไม่เพียงพอหรือรับประทานอาหารที่ไม่ครบทั้งห้าหมู่ก็เอนไซม์ ที่จะย่อยอาหารมันก็มีปริมาณน้อย
ค่ะ
ก็เลยทำให้บางคนเนี่ยอาจจะ เกิดเป็นโรคอะไรต่างๆนะคะอย่างเช่น บางคนที่มีการทำงานของเอนไซม์ในกระเพาะอาหารหรือในลำไส้ผิดปกติมากๆเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่ เป็นเกี่ยวกับมะเร็งลำไส้หรืออะไรต่างๆหลายอย่างแต่อันนี้ก็อาจจะมีสาเหตุมาจากปัจจัยอื่นด้วยอาจจะไม่เฉพาะอาหารที่รับประทานเข้าไปหรือการทำงานของเอนไซม์เท่านั้นนะคะปกติอย่างที่บอกก็คือในร่างกายของเรามีเอนไซม์อยู่แล้วแต่ในบางกรณีที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเอนไซม์ทำงานผิดปกติก็มีการผลิตเอนไซม์ขึ้นมาหรือสกัดเอนไซม์ขึ้นมาจากวัตถุดิบ
ค่ะ
อื่นๆไม่ว่าจะเป็นพืชไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือจุลินทรีย์แล้วก็เสริมเข้าไปในอาหาร
อืม
หรือเสริมเข้าไปในเครื่องดื่มเพื่อที่จะช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายของเราเนี่ยมีเอนไซม์ที่มีปริมาณมากพอแล้วก็ช่วย ในการทำงานของกระบวนการในร่างกายได้นะคะซึ่งถ้าถามว่าเอนไซม์มีโทษหรือมีประโยชน์อันไหนมากกว่ากันตัวนี้จากงานวิจัยที่มีคนศึกษามา
อืม
ส่วนมากจะเป็นในลักษณะของการให้ประโยชน์มากกว่าใช่ค่ะ
นะคะเพราะเท่าที่อาจารย์พูดนี่ประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ ยังไม่เห็นโทษเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่จริงๆเอนไซม์เนี่ยมีหลายชนิดมีหลายประเภทนะคะ
อือฮึ
แล้วก็บางประเภทเนี่ยก็ไม่ได้ให้ประโยชน์ นะคะแต่ว่าในการเอาเอนไซม์เข้ามาเสริมหรือว่ามาเพิ่มในอาหารหรือเครื่องดื่มเนี่ยเราก็จะได้ตัวเอนไซม์ที่มีประโยชน์
อ๋อ อืม
นะคะตัวเอนไซม์ที่ไม่มีประโยชน์หรือหรือเข้าไปแล้วเนี่ยไปไปรบกวนกระบวนการทำงาน ของเมตาบอลิซึมหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยนิยมมาใช้ซึ่งตัวนี้ก็จะมีงานวิจัยที่เขาศึกษามาอยู่แล้วว่าตัวไหนที่เป็นประโยชน์
อืม
ตัวไหนที่สามารถนำไปใช้ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ในส่วนของเอนไซม์ที่เป็นประโยชน์เนี่ย ก็ นอกจากจะนำมาใช้มาเสริมหรือมาเพิ่มในในอาหารหรือเครื่องดื่มแล้วเนี่ยค่ะมันก็ยังมีการประยุกต์ใช้ อีกหลากหลายรูปแบบที่ที่มีการเอาเอนไซม์มาใช้นะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่าเอนไซม์กับจุลินทรีย์
ค่ะ ต่างกันยังไงมันเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ต่างกันยังไงมันเหมือนกันหรือเปล่าใช่ไหมคะคืออาจจะมีคำถามเหล่านี้ขึ้นมานะคะจริงๆจุลินทรีย์คือคือสิ่งมีชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ที่มีขนาดเล็กมากแล้วก็เราอาจจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเท่าไหร่นะคะซึ่งจริงๆจุลินทรีย์มันก็แบ่งเป็นหลายประเภทนะคะก็คืออย่างเช่นในส่วนของกลุ่มของแบคทีเรียเชื้อราไวรัสอะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของเอนไซม์เอนไซม์ก็คือเป็นกลุ่มของโปรตีน ที่ เข้าไปเป็นตัวเร่งหรือตัวช่วยปฏิกิริยา มีคนถามว่าเอนไซม์เป็นสิ่งมีชีวิตไหม
อืม
ในบางตำราบอกว่าเอนไซม์ไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับจุลินทรีย์
อืม
นะคะ เหมือนกับเป็นรูปแบบของ กลุ่มของสารเคมีหรือสาร ทาง ชีวภาพที่ช่วยในการออกฤทธิ์
อืม
มากกว่านะคะ แต่ว่าจุลินทรีย์ก็คือในกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่เข้าไปช่วยนะคะ แต่ในส่วนของเอนไซม์ก็คืออย่างที่บอกว่าพบได้ทั้งในพืชในสัตว์แล้วก็ในจุลินทรีย์ตัวนี้ก็คือตัวเอนไซม์เนี่ยมีอยู่ในวัตถุดิบ ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นำมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์มากขึ้น
ได้ ค่ะ วันนี้เราก็ได้รับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกรรมวิธีการแปรรูปโดยใช้เอนไซม์ในอาหารเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณดรลลิตาสิริวัฒนานนท์เป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ